ปวดหัวปวดหัวปวดหัวบ่อยๆอาจจะเป็นโรคนี้โรคที่เราคาดไม่ถึงคำถามหลายคำถามที่ถามพี่ปลามาปวดหัวจังเลยพี่ปลาจะเป็นโรคอะไรได้วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะรู้คำตอบนั้นแต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะส่งให้ทุกวันแล้วเรามาดูกันเลย โรคนี้เกิดจากอะไรตามพี่ปลามาเลย ก่อนอื่นพี่ปลาจะบอกเลยอาการปวดหัวปวดหัวปวดหัวอาจจะเป็นหนึ่งในโรคนี้คือเนื้องอกในสมอง เรามารู้จักเนื้องอกในสมองกัน ฟังเลยเนื้องอกในสมอง brain tumor คือเนื้อที่เกิดจากการเจริญเติบโตอย่างผิดปกติของเซลล์ในสมอง หรือบริเวณเนื้อเยื่อและต่อมต่างๆบริเวณใกล้เคียงกับสมอง ซึ่งอาจรบกวนระบบประสาทและการทำงานของสมอง จนทำให้มีอาการต่างๆตามมาตั้งแต่ปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนมีปัญหาด้านพฤติกรรมบุคลิกภาพการพูดการได้ยินการมองเห็นความจำไปจนถึงอาจเกิดอาการชักเป็นอัมพาตครึ่งซีกหรือลุกลามเป็นมะเร็งในระยะอันตรายได้ เป็นไงเหรอคะถ้าเราไม่ได้รับการรักษาให้ทันการโดยเนื้องอกที่เกิดขึ้นในสมองไม่ใช่เนื้อร้ายหรือมะเร็งเสมอไปแล้วเนื้องอกในสมองมันเป็นอย่างไรบ้างมีกี่ระดับแล้วพี่ปลามีคำตอบมาฟังกันเลยเนื้องอกในสมองมีสี่ระดับโดยวัดระดับ หนึ่งถึงสี่ ตามลำดับการเจริญเติบโตของเนื้องอกและโอกาสในการกลับมาเป็นอีกแม้ไม่ได้รับการรักษาแล้วทั้งนี้เนื้องอกในสมองแบ่งได้เป็นสองประเภทหลักคือ หนึ่ง เนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดาเป็นเนื้องอกไม่อันตรายระดับ หนึ่งถึงสอง มีการเจริญเติบโตช้าไม่ใช่เซลล์มะเร็ง สามารถรักษาให้หายได้และมีโอกาสน้อยที่ผู้ป่วยจะกลับมาเป็นอีกหลังรับการรักษา สอง เนื้อเยื่อที่เป็นอันตรายเนื้อเยื่อตรงนี้แหละค่ะที่หลายคนอยากรู้พี่ปามีคำตอบมาฟังกันเนื้อเยื่อที่เป็นอันตรายเป็นเนื้องอกอันตรายระดับ สามถึงสี่ มีการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติคือเซลล์มะเร็ง อาจเกิดขึ้นบริเวณสมองหรือเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นที่อวัยวะอื่นแล้วลามเข้าสู่สมอง เนื้องอกที่เป็นเซลล์มะเร็งจะมีการเจริญเติบโตเรื่อยๆอย่างไม่สามารถควบคุมได้ และมีโอกาสที่จะกลับมาได้อีกแม้จะเคยเคยผ่านการรักษาไปแล้วโดยทั่วไปเนื้องอกที่เป็นเซลล์มะเร็งจะพบได้บ่อยกว่าเนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดา นอกจากนี้เนื้องอกในสมองมักมีชื่อเรียกแยกตามชนิดของเซลล์ที่เป็นเนื้องอกเช่น เนื้องอกไกลโอมาเนื้องอกเยื่อหุ้มสมองเนื้องอกเส้นประสาทหูเนื้องอกที่ต่อมใต้สมองเนื้องอกนิวโรเอ็กโตเดิร์มเนื้องอกเจิมเซลล์และเนื้องอกในสมองเด็กที่ส่วนใหญ่เป็นเนื้อร้ายเกิดบริเวณสมองส่วนหลังและแพร่กระจายผ่านทางน้ำหล่อเลี้ยงไขสันหลัง มักพบมากในเด็กแต่ก็สามารถเกิดขึ้นในผู้ใหญ่ได้เช่นเดียวกัน คราวนี้เรามาดูกันต่อเลย อาการเนื้องอกในสมองเป็นอย่างไรบ้างล่ะพี่ปลาจะได้ตรวจจะได้รู้จะได้เช็คตัวเองได้ วันนี้มีคำตอบมาฟังกันต่อเลย เนื้องอกในสมองมีอาการอย่างไร อาการเนื้องอกในสมอง นอกจากมีก้อนเนื้อที่เกิดขึ้นบริเวณสมองแล้ว ยังมีอาการอื่นๆที่จะเกิดขึ้นตามมา ซึ่งลักษณะและความรุนแรงของอาการขึ้นอยู่กับขนาดของเนื้องอก บริเวณที่มีเนื้องอกและชนิดของเนื้องอกในสมองด้วย อาการที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการมีเนื้องอกในสมองได้แก่ อุ้ยปวดหัวบ่อยอะพี่ปาปวดหัวรุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆเลย คลื่นไส้อาเจียนง่วงซึม ทำไมเนาะบางทีเราพูดจาติดขัดมีความยากลำบากในการพูดสื่อสาร โอ้โหมีปัญหาการได้ยินด้วย มีปัญหาการมองเห็นสูญเสียวิสัยทัศน์ในการมองเห็น บางทีนะพี่ปลาอยากจะบอกเลยหลายคน มองเห็นเป็นภาพเบลอหรือภาพซ้อน สับสนมึนงง มีการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจบุคลิกภาพและพฤติกรรม บางคนก็มีปัญหาด้านความจำหลายคน มีปัญหาทางการทรงตัวทรงตัวลำบาก สูญเสียการรับรู้ของประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหวของแขนขา บางคนก็มีอาการชักทั้งที่ที่ไม่เคยมีประวัติชักมาก่อน บางทีก็แขนขาอ่อนแรงเป็นอัมพาตครึ่งซีก ถึงตอนนี้แล้วอยากรู้ใช่ไหมว่าสาเหตุของเนื้องอกของสมองเกิดจากอะไรมีคำตอบ แล้วเราจะได้ดูแลตัวเองระมัดระวังตัวเองมาฟังกันเลยเนื้องอกในสมองที่เป็นเนื้อธรรมดาเกิดจากความผิดปกติของสารพันธุกรรมในเซลล์สมอง หรือกลายพันธุ์ของเซลล์ซึ่งพี่ปลาบอกเลยจะทำให้เซลล์มีการแบ่งตัวและเจริญเติบโตในอัตราที่ผิดปกติ เนื้อเยื่อที่เกิดจากเซลล์ผิดปกติเหล่านี้จึงก่อตัวเป็นเนื้องอกบริเวณสมอง ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายแก่สมองและระบบประสาทที่ใกล้เคียง คราวนี้เรามาดูเลยสำหรับเนื้องอกในสมองที่เป็นเนื้อร้ายแหละเกิดขึ้นได้อย่างไร อาจเกิดจากเซลล์มะเร็งก่อตัวขึ้นที่สมองหรือสิ่งมีเซลล์มะเร็งที่อวัยวะอื่นแล้วแพร่ลามเข้าสู่สมองทางกระแสเลือด ทำให้เกิดเป็นเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายมีอัตราการเจริญเติบโตและสร้างความเสียหายแก่ร่างกายมากกว่าเนื้องอกธรรมดา พี่ปลาอยากจะบอกเลยเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายที่แพร่กระจายมาที่สมองอาจเกิดจากการที่เป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งไตมะเร็งปอดหรือมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมา ส่วนสาเหตุของเนื้องอกในสมองที่แท้จริงยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่ปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดเนื้องอกในสมองได้แก่อายุ แม้เนื้องอกในสมองสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงวัยแต่พบในผู้ใหญ่ที่โตแล้วมากกว่าในเด็กและในเด็กจะพบเนื้องอกเพียงบางชนิดเท่านั้นรังสีอันตรายการได้รับรังสีเข้าสู่ร่างกายพี่ปลาบอกเลยมันเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเนื้องอกในสมอง เช่นรังสีจากการฉายแสงตรวจหรือรักษามะเร็งรังสีจากระเบิดปรมาณู คราวนี้มาดูเลยว่าประวัติบุคคลในครอบครัวที่เคยมีเนื้องอกก็สำคัญ โดยเฉพาะเนื้องอกในสมอง พันธุกรรมที่ผิดปกติอาจถูกส่งพันธุ์จากรุ่นสู่รุ่นได้ ส่วนสาเหตุอื่นๆอย่างรังสีไมโครเวฟหรือคลื่นโทรศัพท์ยังไม่มีหลักฐานใดเชื่อมโยงได้ว่าอาจมีผลต่อการเกิดเนื้องอกในสมองหรือไม่ คราวนี้เรามาดูเลย โอ้โห แล้วเนื้องอกในสมองมันวินิจฉัยอย่างไร มีคำตอบ หากพบอาการที่สงสัยว่าเกิดจากเนื้องอกในสมองควรไปปรึกษาแพทย์ เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยในเบื้องต้น แพทย์จะทำการตรวจร่างกาย และทำการทดสอบประวัติของเราก่อน หรือมีการตรวจสอบทางประสาทวิทยา เช่น การตรวจทัศนวิสัยในการมองเห็น การได้ยิน การทรงตัว ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และปฏิกิริยาตอบสนองทางร่างกาย จากนั้นหากแพทย์พบอาการป่วยที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยโรคหรือสาเหตุอย่างอื่น แพทย์อาจส่งตรวจหาเนื้องอกในสมองด้วยการสแกนสมอง ซึ่งเป็นการฉายภาพรังสีให้เห็นสมองและพื้นที่ส่วนต่างๆ เช่น การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกน เครื่องตรวจวินิจฉัยโรคด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ เอ็ม อาร์ ไอ หรือถ่ายภาพรังสี เพทสแกน การตรวจพบว่ามีเนื้องอกในสมอง พี่ปลาบอกเลย แพทย์อาจจะส่งตรวจอวัยวะอื่นๆด้วย เพื่อหาตำแหน่งของเซลล์มะเร็งที่อาจแพร่ลามไปยังอวัยวะอื่นต่อๆไป นอกจากนี้แพทย์อาจทำการตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจวินิจฉัยไบออปซี ทั้งจากการผ่าตัดธรรมดาหรือการผ่าตัดผ่านกล้อง แล้วใช้เข็มเจาะเอาเนื้อเยื่อออกไปตรวจ หาความผิดปกติของเนื้อเยื่อว่าเป็นเนื้องอกที่อยู่ในขั้นและระดับความรุนแรงอย่างไร เป็นเนื้อร้ายหรือเราจะต้องทำการรักษาอย่างไรให้ถูกต้องเหมาะสม คราวนี้การรักษาเนื้องอกทำอย่างไรทำอย่างไรพี่ปามีคำตอบ การรักษาเนื้องอกหนึ่งการผ่าตัด หากเนื้องอกอยู่ในสมองในบริเวณที่ง่ายต่อการผ่าตัด ไม่กระทบต่อเนื้อเยื่อหรือเส้นประสาทบริเวณใกล้เคียง จนเสี่ยงต่ออันตรายร้ายแรง แพทย์จะทำการผ่าตัดเพื่อนำเนื้อเยื่อที่ผิดปกติออกไป จากจุดที่มีเนื้องอกในสมองให้ได้มากที่สุด สอง การฉายแสง แพทย์จะใช้รังสีพลังงานสูงทำลายเนื้องอกในสมองที่เป็นเซลล์มะเร็ง สามารถทำได้ทั้งวิธีการฉายรังสีจากภายนอกและการฝังรังสี สาม รังสีศัลยกรรม เป็นการฉายรังสีจากหลายๆทางไปยังจุดที่เป็นเนื้องอกพร้อมๆกันเพื่อทำลายเซลล์เนื้องอกที่มีขนาดเล็ก สี่ เคมีบำบัด เป็นการใช้ยารักษาและฆ่าเซลล์มะเร็งทั้งเนื้องอก ห้า การให้ยาเจาะจงเซลล์มะเร็ง อันนี้สำหรับเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายแพทย์จะมีการพิจารณา นอกจากนี้พี่ปลายังอยากจะบอกว่าการป้องกันการเกิดเนื้องอกในสมองที่สำคัญคือ ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดเนื้องอกในสมอง จึงยังไม่มีวิธีการที่เฉพาะเจาะจง โอ้โหบอกเลยว่าจะป้องกันเนี่ยเฉพาะเจาะจงยังไม่มี และบางปัจจัยเสี่ยงที่อาจส่งผลต่อการเกิดเนื้องอกในสมอง ก็ไม่สามารถป้องกันได้ เช่นอายุและกรรมพันธุ์ แนวทางการป้องกันจึงทำได้เพียงการระมัดระวังในการใช้ชีวิต หลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเนื้องอกในสมอง รวมทั้งเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็งอื่นๆด้วย เช่น รักษาสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์ ไม่สูบบุหรี่ ไม่อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีรังสี หรือสารเคมีที่เป็นอันตรายเป็นต้น ถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อที่จะเป็นไงคะ เป็นผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ อย่าลืม แล้วเรามาดูสุขภาพกัน ลุยพันเอ็ก
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปากันนะคะ